ครับพี่น้องเฮากลับมาพบกันใน EP ที่3เนาะครับ อานนท์ลุ่มน้ำโขงกะ สิพา จะกลับแล้วนะครับ จะกลับแล้วนะครับผม มาถ่ายทำ วิดีโอ ส่งให้พี่น้องเฮา ได้ชมกันทางช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงเด้อครับผม อานนท์ลุ่มน้ำโขงกะ สิได้มาเฮ็ดคลิปส่งให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง ในโอกาสต่อไปอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ต้องกลับแล้วนะครับ พาพี่น้องเฮามาเบิ่งบรรยากาศงามๆตอนแลงๆนี่ เป็นเวลา 30 นาทีแล้วครับทุกคน นะครับ เนี่ยก็จะมีคนลงมาเล่นน้ำเป็นระยะระยะนะครับ เนี่ยเราเห็นนะครับ นะครับผม ผู้ใหญ่ครับ บ่แม่นเด็กน้อยเนาะ เขาเจ้าเล่น ทะเลยามนี้ปลอดภัยครับผม เพราะว่าทะเลบ่แฮงเนาะ ทะเลบ่คลื่นบ่แรง นะครับ เหมาะสำหรับการเล่น มานั่งเล่น มาพักผ่อนหย่อนใจเวลานี้ครับทุกคน เนาะ ไปได้แล้วลงมา นะครับ พาพี่น้องเข้ามา ดูคลื่นไปพลางๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ดูคลื่นไปพลางๆ บางเทื่อมานั่งฟังเสียงคลื่นมันก็มีฟีลไปอีกอย่างหนึ่งเด้ครับทุกคนเนาะ คลื่นทะเล เวลาเงียบๆนี่เขา ก็เฮ็ดให้เราได้คิดอิหยังหลายๆอย่างเนาะ นะครับ ฤดูมรสุมกับฤดูหนาว นะครับ แตกต่างกันมากๆเลยครับทุกคน ถ้าผู้ใดได้มาสังเกต ถ้าผู้ใดได้มาเห็นนี่ก็จะเข้าใจเนาะครับเนาะ ไปครับเฮาก็ต้อง กลับแล้วนะครับต้องเดินทางกลับแล้วครับทุกคน นะครับเวลานี้ก็ อยู่ที่ 16:30 น.ครับผม สิพาพี่น้องดอกอันนี้ด้วยพี่น้อง นี่คือผักบุ้งทะเลที่ครับ ดอกงามๆครับทุกคน นี่ครับ ดอกงามเป็นคล้ายๆดอกกากะเหล่าอ่ะเนาะดอกกากะเหล่า อันนี้คือผักบุ้งทะเลนะครับทุกคน นะครับ ผักบุ้งทะเลนะครับเกิดขึ้นอยู่ตามชายฝั่ง นะครับเวลามันออกดอกเนี่ยมันจะงามครับออกดอกงาม นะครับ อันนี้คือ ดอกไม้ประดับอยู่ตามชายทะเลนะครับ ถ้าเราสังเกตเราก็สิเห็นเนาะ เนี่ยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ไปครับทุกคน กลับเฮา นะครับ จากมานานแล้วเนาะ <laughs> มาย่างถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ช่วง ยามมื้อแลงๆเนาะครับเนาะ ยามเย็นๆนะครับผม เนี่ยเราก็จะเห็นความสวยงามเลยตอนเย็นๆนะครับ เวลานี้นะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็มีป้ายนะครับติดไว้อยู่นี่นะครับเนาะนี่เขาเจ้าห้ามนี่ นะครับ ไม่ให้มีการ กระทำผิดกฎบริเวณพื้นที่สาธารณะนี่ครับผมห้าม เปิดเพลงเสียงดังห้ามมาปิ้งย่างนะครับทำให้ เนี่ยเปิดเพลงเสียงดังเนี่ยไม่ได้นะครับผม เนี่ยเจ้าที่เขาก็มีนะครับมีกฎมีระเบียบให้เฮาเบิ่งนะครับเวลา เขามาพักผ่อนมันก็สิได้เงียบสงบเนาะ นะครับ บรรยากาศดีๆที่หาด น้ำรินนะครับผมเวลานี้เนาะ ก็มาถ่ายบรรยากาศงามๆให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เวลานี้นะครับ อนุน้ำโขงพอจะมีเวลาเหลือก็เลยแวะมาครับทุกคน เป็นจั่งใดครับ ใต้ร่มเงาใหม่ๆเนาะ ห้ามพี่น้องบรรยากาศ เหมือนในฝันเลย <laughs> เพราะว่ามัน บรรยากาศแบบนี้เนาะ แสงแดดก็บ่ค่อยมีเนาะ นี่เฮามาถ่ายแบบนี้เนาะถ่าย รูปแบบนี้สวยงามดีเดะพี่น้อง นะ มีเวลาแวะมาเที่ยวเด้อครับเด้อมีเวลาแวะมาเที่ยวครับ ที่หาด น้ำรินครับหาดน้ำริน อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองเด้อครับเด้อ บ่ว่าจะเป็นหาดน้ำรินหาด พาราหาดพะยูนเนาะครับ สามหาดนะครับที่ อำเภอบ้านฉางนะครับ นี่ครับผมพระเจ้าก็จะมีกฎมีระเบียบไว้ นะครับ มีกฎมีระเบียบไว้ ให้เห็นนะครับเนาะ พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งความสวยงามก็อิ่มแล้วเด้เนาะอิ่มละ <laughs> ถนนแถวชายหาดก็ดีดีพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดไว้ดีดีนี่ ดีเนาะ นี่ป้ายเขาเจ้าก็มีไว้เป็นระยะนะครับ มีไว้ให้เห็น ห้ามเปิดเพลงเสียงดัง รบกวนชาวบ้านที่มาพักผ่อนเนาะ โอเค บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคน มีต้นหูกวาง นะครับ มีต้นสนนะครับหม่องจอดรถจอดลาสะดวกสบายครับทุกคน เนาะสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะ นี่มึงดูไปเดี๋ยวเบิ่งหน้าเขานะครับผมจะให้เบิ่ง คนที่ไปนอนอยู่นอนรถนี่เห็นบ่หมาน้อย เออมีคนใจดีอยู่ แต่เขาก็บ่ได้ให้แกเนาะเดี๋ยวผมจะไปให้ครับผม จะไปให้น้องเนาะเราจะไปซื้อปิ้งไก่ให้น้องดีกันเนาะ สงสารเขาน้องหมาเนาะเขาไม่มีโอกาส นะครับ เขาไม่มีโอกาสที่จะ ได้กินเราก็ ต้องซื้อให้เขาเนาะ เพราะว่าหมาเขาไม่รู้หรอกว่าเขาจะขายหรือว่าของขายหรือว่าของขอได้เขาไม่รู้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นหมาเนาะเขาเป็นน้องหมา เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อให้น้องหมากันครับทุกคนเนาะ แต่อนุนน้องโขงจะไม่ถ่ายหรอกเพราะว่า เนาะไม่ต้องการสร้างภาพเนาะครับเอาไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวไปซื้ออาหารซื้อปิ้งไก่ให้น้องหมากันครับผม สวัสดีนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่อนุนน้องโขงก็จะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับวันนี้มากับลูกชายมาส่งนะครับผม สวัสดีครับยินดี ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปอนุนน้ำโขงหน่อยนะครับสวัสดีครับผม